สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel มื้อนี้วันที่ 17 แล้วเนาะ 17 กันยายน 2565 อากาศดีหลายมื้อนี้นะ ฝนตก เบิ่งธรรมชาติบ้านเพิ่นเด้อ FC หมอกกุบ ฝนตกแล้วหมอกกุบเลย โอ้ ฝนตก อากาศเย็น ตอนนี้ 10 โมงหรือว่า 4 โมงเช้าแล้วเนาะ 4 โมงเช้าแล้ว อยู่บ้านเพิ่นเขาเอิ้น 9 โมงปลาย หรือว่าจะ 10 โมง 10 โมงแล้วเนาะ เออเนาะ ว่าจะออกไปข้างนอกก็บ่ได้ไปอีกแล้ว ฝนตก ห้ำหัว ฝนตกลัดทาง <coughs> อันนี้บ้านเอื้อยเพิ่น ที่เพิ่นอยู่นี่เป็นบ้านพี่สาว นั่งขายของชำ <laughs> ขายของก็บ่มีของ ขายของชำ ทุนหายกำไรหมด <laughs> ทุนหายกำไรหมด เดี๋ยว วันนี้จะมาวางแนวทางฮานอยให้ FC ทางช่องคือเก่าเนาะ เมื่อวานนี้เข้าทั้งนอยปกติแล้วก็นอย VIP เนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ดีใจด้วยเด้อผู้ใดที่ถืก ถ้าผู้ใดบ่ถืกก็แก้ตัวใหม่เนาะ ลาวพัฒนาก็ถูกเนาะ 70 โอ้ย เพิ่นเสียดายแฮง เพิ่นซื้อเลขหกตัว ท้าย 70 หมด แต่ว่าบ่เอาเลขสองตัว บ่เล่นเลขสองตัวก็เลยว่าบ่ได้ เสียดายแฮง เหลือใจให้เจ้าของคัก เมื่อวานนี้ เลขออกมา โอ้ย จะเป็นเหลือใจให้เจ้าของ บ่มีวาสนาสิถูกหวยนำเพิ่น <laughs> เมื่อวานนี้ไผถืกแน่ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ เมื่อวานนี้เกือบจะบ่วางแนวทางให้เนาะ คันบ่วางให้จัก เสียดายแฮง ดีแต่วางแนวทางให้ FC ก็เลยมี FC บางคนถูกแด่เนาะ น้องคำแพง น้องคำแพงตื่นแล้ว เมื่อกี้นอนอยู่ ต้นบักม่วง เบิ่งน้องคำแพง โอ้ กินนม ลูกกินนมอีหยังหั่น เฮ้ย ยิ้มใส่ ยิ้มใส่ ฝนห้ำหัวอีแม่แล้ว
นี่มันตกเตียง
บ่
แม่นั่งนี่ได้ยินเสียงไห้ มันแล่นเข้าไป มันมานั่งนิ่นนิ่น
มันก็ย้าน มันก็ฮู้ว่ามันสิตก
ไห้ เออ
เออ มันก็บ่ลง เออ
แม่ชั่ว แม่ปะลูกเนาะ เอื้อยมันก็นอนหลับหั่นแหละ
นี่นะ น้องคำแพงอยู่กับยาย นอนตื่นเกือบตกเตียงยายว่า <laughs> แต่เขาก็คำแพงฮู้แล้วเนาะว่าจะตกเตียง คำแพงก็ไม่ตกเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแนวทางฮานอยของพี่พหัสอีกเนาะ ขอให้ปังๆ อีกเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ เมื่อวานนี้ปังทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาเนาะ แต่ว่าหวยใหญ่ไม่ถูกเลย รัฐบาลไทยไม่ถูกเลย ผู้ใดถูกแด่รัฐบาลไทย พี่พหัสหงอยเลย บ่ถูกรัฐบาลไทย เพิ่นก็บ่ถูกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเบิ่งแนวทางของพี่พหัสเนาะ เนี่ย เฮือนนี้อยู่แล้วรวย <laughs> นี่เนาะ ป้ายมงคลติดบ้าน เฮือนนี้อยู่แล้วรวย หรือว่าบ้านนี้อยู่แล้วรวยเนาะ ภาษาลาวเขาจะว่าเฮือนนี้อยู่แล้วรวย นี่ก็รูปช้างคู่ โชคดี ฮั่งมี สีสุข ร่ำรวยเงินคำเนาะ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งแนวทางฮานอย นี่เนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งแนวทางฮานอย วันนี้เลยเนาะ ล่าสามนอยวันนี้ ล่าสามนอยวันนี้ วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ได้ที่ 14 17 18 แล้วก็ 25 26 27 เนาะ ตามนี้เนาะ ส่วน 1 เน้นที่นอยปกติเด้อค่ะ 2 เน้นที่นอย
ดำ
2 เน้นที่นอยปกติกับนอย VIP 1 เน้นที่นอยพิเศษเนาะ เมื่อกี้เว้าผิดเนาะ เมื่อกี้เว้าผิด <coughs> เมื่อกี้เว้าผิด เดี๋ยวทวนคืนให้อีกครั้งเนาะ ทวนคืนให้อีกที ล่าสามนอยเนาะ ทวนคืน ทวนคืนอีกครั้ง ล่าสามนอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ได้ที่ 14 17 แล้วก็ 18 เนาะ แล้วก็จับคู่ได้ที่ 25 26 27 เนาะ 1 เน้นที่นอยพิเศษ ส่วน 2 เน้นที่นอยปกติ แล้วก็นอย VIP เด้อค่ะ เฮ็ดหยังล่ะลูก หืม มึงคำแพงขี้ไห้ มึงคำแพงขี้หยออีแม่นี่นะ ฝาก FC ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ด้วย <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มหวานให้ FC หน่อย เอา เอ้ย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มแม่ ยิ้ม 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 ยิ้มซะพุ้นนะ
นี่เนาะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ FC มื้อนี้ก็ขอให้ FC ทั้งช่องน้องคำแพง Channel เฮงๆ ปังๆ อีกเด้อ คือเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ปังทั้งฮานอย ปังทั้งลาวพัฒนาเนาะ แต่ว่าไปเสียที่หวยใหญ่เลย เสียดายมากเลย <laughs> ผู้ใดได้แด่เนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ ดีใจนำเด้อ ถ้าทุกคนที่ผู้ใดที่ถูกฮานอย แล้วก็ถูกลาวพัฒนาเมื่อวานเนาะ ขอให้ FC ทั้งช่องทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับช่องน้องคำแพงไปนานๆ เนาะ เพราะว่าน้องคำแพงและแม่เพนก็จะมาวางแนวทางให้ FC ทุกวันเลย ขอฝากให้ FC ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจน้องคำแพง แล้วก็แม่น้องคำแพงเด้อ เด้อจ้า ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนาะ คำแพงเนาะ เว้าลาวปนไทยให้ FC ฟังอีกแล้ว
สาวลาวคัก
ตามนี้เด้อค่ะ FC ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ อ้าว บ่มักคนหอม อ้าว อ้าว
เนี่ย
ตามนี้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ สบายดี สบายดี <laughs> สบายดี FC ด้วยลูก